สวัสดีครับพบกับช่อง Lung Kae สอนเลขง่ายๆเพราะเลขยากๆลุงก็ทำไม่เป็น ไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้เป็น EP ที่ 18 เนื้อหาของเราก็จะเป็นสูตรคูณแม่ 18 ก่อนเข้าเนื้อหาทบทวนนิยามสั้นๆง่ายๆ2ข้อเหมือนเดิมข้อ 1 อะไรคูณ0ได้0เสมอข้อ 2 อะไรคูณ1ได้ตัวเองเสมอ สูตรคูณแม่ 18 คือการบวกเลขเข้าไปครั้งละ 18 เริ่ม 18คูณ0อะไรคูณ0ได้0เสมอครับหลังจากนั้นเอาคำตอบ0บวกด้วย18ได้18 18คูณ1ได้18เอา18บวก18ได้36 18คูณ2ได้36เอา36บวก18ได้54 18คูณ3ได้54เอา54บวก18ได้72 18คูณ4ได้72เอา72บวก18ได้90 18คูณ5ได้90เอา90บวก18ได้108 18คูณ6ได้108เอา108บวก18ได้126 18คูณ7ได้126 126บวก18ได้144 18คูณ8ได้144 144บวก18ได้162 18คูณ9ได้162 162บวก18ได้180 18คูณ10ได้180 180บวก18ได้198 18คูณ11ได้198 198บวก18ได้216 18คูณ12ได้216คราวนี้ เรามาเพิ่มเทคนิคพิเศษเพื่อช่วยในการ จำสูตรคูณแม่18ให้ง่ายขึ้นกันข้อ1 18คูณอะไรคำตอบจะได้เลขคู่เสมอครับ ข้อ 2 เนื่องจากแม่18นะ18เนี่ยมันเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเลขมหัศจรรย์ที่เราใช้ก็คือเลขคู่ทั้งหมดที่เป็นเลขโดดก็คือ2 4 6 8รวมกับเลข0เลข0เป็นจำนวนเต็ม0นะไม่ใช่เลขคู่เลขคี่ เพราะฉะนั้นเลขมหัศจรรย์เราก็จะมี1 2 3 4 5ตัว โดย0กับ8เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะหรืออยู่กลุ่มเดียวกันที่เหลือ2 4 6เนี่ยอยู่คนละกลุ่มกันเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ข้อ 3 กลุ่มเดียวกันเนี่ยเลขหน้าบวกเพิ่ม1ถ้าเปลี่ยนกลุ่มเมื่อไหร่เลขหน้าบวกเพิ่ม2อ่ะคราวนี้เรามาดูวิธีการวางเลขมหัศจรรย์กัน เริ่มต้นที่0เหมือนเดิม หลังจากนั้น0บวก8เนื่องจากว่า18ลงท้ายด้วย8 0บวก8ได้8เพราะฉะนั้น0กับ8เนี่ยมีความสัมพันธ์กันแน่นอน ต่อมา เนื่องจาก2เนี่ยบวก8ได้10มันไม่ใช่เลขโดดเพราะเป็นเลขหลัก10แล้ว4บวก8ได้12 6บวก8ได้14เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวเนี่ย บวก8แล้ว มันไม่ใช่เลขโดด ทั้ง3ตัวจึงไม่มีความสัมพันธ์กัน มันจึงอยู่กันคนละกลุ่ม เอานี้เรามาดูวิธีการวางเลขมหัศจรรย์ต่อจากเลข8กัน อ้าว วิธีวางก็ง่ายนิดเดียว เรานับถอยหลังทีละ2นะ8ลบออกซะ2เหลือ6ต่อมา6ลบออกซะ2เหลือ4ต่อมาเปลี่ยนสี คนละสีกัน6 4ลบออกอีก2เหลือ2พูดง่ายๆนับถอยหลังทีละ2เนาะ8 6 4 2เรียบร้อยแล้วการวางเลขมหัศจรรย์ของเราครบถ้วน อ่ะคราวนี้เราก็มา เข้าสู่กระบวนการทำของเรา เลขมหัศจรรย์คือเลขที่บ่งชี้เลขตัวสุดท้าย นะ อ่ะเลขมหัศจรรย์ของเราเป็น0แน่นอน18คูณ0อะไรคูณ0ได้0เสมอใส่ไปเลย ต่อมา เลขมหัศจรรย์เราเป็นเลข8ใส่8รอเลย เนื่องจากเป็นสีเดียวกันเนาะเป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันเลขหน้าบวกเพิ่ม1จาก0เลขหน้าไม่มีเนาะเพราะว่าเป็น เลขโดด บวกเพิ่ม1ก็เลขหน้าบวกเพิ่ม1ก็เป็น18เพราะฉะนั้น18คูณ1ได้18เนาะแน่นอนอะไรคูณ1ได้ตัวเองอยู่แล้ว ต่อมา เปลี่ยนสีนิดนึง เลขมหัศจรรย์เราเป็นเลข6เพราะฉะนั้นเลขท้ายเป็นเลข6เนื่องจากเป็นคนละสีนะจากแดงเป็นดำแสดงว่าอยู่คนละกลุ่มแน่นอน คนละกลุ่มเลขหน้าบวกเพิ่ม2 1บวก2เป็น3ครับ ใส่เลยเสร็จแล้ว ต่อมา6เปลี่ยนเป็น4คนละสีคนละกลุ่ม เพราะฉะนั้นเลขมหัศจรรย์เราเป็นเลข4เอา4ใส่ไปก่อนเลย คนละกลุ่มเลขหน้าบวกเพิ่ม2 3บวกเพิ่ม2เป็น5ครับ เอาละ ต่อมา4กับ2คนละสีคนละกลุ่มแน่นอนเอาเลขมหัศจรรย์เราไปใส่เป็นเลขท้ายรอก่อนเลย เลขหน้าบวกเพิ่ม2 5บวก2เป็น7ครับ เรียบร้อย เอาละต่อมา เลขมหัศจรรย์ใช้ครบแล้วก็ เอากลับมาใช้ใหม่วนกลับมาใช้ใหม่0 8เขียนเลยนะอ้าว0เลขมหัศจรรย์เป็นเลข0เลขท้ายเป็น0แน่นอน เปลี่ยนชุดเนาะจากน้ำเงินเป็นแดง เลขหน้าบวกเพิ่ม2 7บวก2เป็น9ครับ เอาต่อมา เลขมหัศจรรย์เป็นเลข8ใส่8รอครับ ชุดเดียวกันสีเดียวกันเนาะชุดเดียวกันเลขหน้าเพิ่ม1ครับ9บวก1เป็น10เสร็จแล้วนะ ต่อมา เอาเลข 6กลับมาใช้ ปึ๊บ เลขมหัศจรรย์เป็นเลข6เลขท้ายเป็นเลข6ครับ เปลี่ยนชุดจากแดงเป็นดำเนาะแดงเป็นดำปุ๊บเลขหน้าบวกเพิ่ม2 10บวก2เป็น12เอาละ ต่อมา เลข4กลับมา สีดำเป็นสีเหลืองคนละชุดแน่นอนเลขมหัศจรรย์เป็นเลข4ใส่4รอ เลขหน้าคนละชุดบวกเพิ่ม2 12บวก2เป็น14เอานะ ต่อมา ตัว2เป็นสีน้ำเงิน ปึ๊บ อ้าว เลขมหัศจรรย์เป็น2ใส่2รอ จากเหลืองเป็นน้ำเงินคนละชุดเลขหน้าบวกเพิ่ม2 14บวก2เป็น16ครบเลขมหัศจรรย์ก็วนกลับมาใช้ใหม่เหมือนเดิม เอาสีแดงกลับมาใช้ใหม่0เดี๋ยวผิด ปึ๊บ สีแดงมาละ0 8เลขมหัศจรรย์เป็นเลข0ใส่0รอ เปลี่ยนชุดจากน้ำเงินเป็นแดงเลขหน้าบวกเพิ่ม2 16บวก2เป็น18เลขมหัศจรรย์เป็นเลข8ใส่8รอชุดเดียวกันเลขหน้าบวกเพิ่ม1จาก18บวก1เป็น19เอาแล้วนะต่อมาก็วนกลับเลข6กลับมา เลข6เนาะ เลข6ปุ๊บ เปลี่ยนชุดเนาะจากแดงเป็นดำ เลขมหัศจรรย์เป็นเลข6ใส่6รอก่อน เปลี่ยนชุดปุ๊บเลขหน้าบวกเพิ่ม2 19บวก2เป็น21เอาละ6แล้วก็4 4นะ เลขมหัศจรรย์เป็นเลข4ใส่4รอ เปลี่ยนชุดจากดำเป็นเหลือง เลขหน้าบวกเพิ่ม2 21บวก2เป็น23เอาแล้วนะ ตัวสุดท้ายเดี๋ยว สีน้ำเงินก็คือเลข2อ่ะเลขมหัศจรรย์เป็นเลข2นะคนละสีกับเมื่อกี้ สีเหลืองเป็นสีน้ำเงินเพราะฉะนั้น เอาเลขมหัศจรรย์เป็นเลข2ก่อนเลขมหัศจรรย์เป็นเลข2ใส่2รอ เปลี่ยนสีจากเหลืองเป็นน้ำเงิน คนละชุดกันเลขหน้าบวกเพิ่ม2 23บวก2เป็น25อ้าวเสร็จแล้ว จาก18คูณ0ถึง18คูณ14ง่ายๆแบบนี้ ก็ทำวิธีนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะได้ตัวเลขที่เราต้องการ เลขมหัศจรรย์เราก็หมดชุดปุ๊บก็วนกลับมาใช้ใหม่ได้08642สำหรับเนื้อหาของสูตรคูณแม่18วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lung Kae สอนเลขง่ายๆพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ